วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
สวัสดีครับ ผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะ เป่ามีตังค่ะ
ครับ ก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับน้องเป่าก็เป็นวัตถุมงคลที่ต้องบอกว่า เป็นวัตถุมงคลที่แทนตัวอาจารย์แขกได้เลย
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าไม่ใช่อาจารย์แขกเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยไม่เคยได้ยินเลยนะ
ใช่แล้ว
ไม่เคยได้มีใครสร้างด้วย
ใช่
นะครับ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่สมาชิกทุกคนเนี่ยใช้และเห็นผลอย่างมากแต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้มันเป็นเบอร์พิเศษนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราไปพบกับอาจารย์แขกรีสอร์ทได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับ ก็ วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนรอคอย เพราะว่าเราได้ลงเฟซทั้งทางรายการแล้วก็ทาง เฟซส่วนตัวเราไป หลายวันแล้ว
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลชิ้นนี้ก็คือฮาซีมัสเบอร์สองพิเศษ
พิเศษ
แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องฮาซีมัสเบอร์สองพิเศษเนี่ย เราอยากจะเตือนสมาชิกแล้วก็ฝาก ฝากให้สมาชิกอย่าลืมอย่าลืมสิ่งที่มันสำคัญในฐานะที่เราตามรายการมันตระสยาม
ค่ะ
ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานถ้าทุกคนยังจำได้เนี่ยเราได้พูดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่รอบที่ผ่านมาที่เกิด สุริยคราส
สุริย สุริยคาต
ที่เราทำราหูคีสามายันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราได้เตือนมาแล้วว่าพลังงานมันจะเปลี่ยนจากหยางเป็นหยินแบบรุนแรง
อยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรวยก็มีสิทธิ์ที่จะจนได้
จนอืม
ถ้าคุณอยู่ไม่ถูกยุคถูกจังหวะ
ครับ
ส่วนคนจนคุณก็มีโอกาสที่จะรวยได้
อืม
ถ้าคุณยังอยู่ในชัยภูมิหรือสถานที่ที่เหมือนเหมือนเดิม
ที่ถูกต้อง อืมอืม
เพราะมันอาจจะเป็นชัยภูมิที่ถูกกับพลังงานพอดี
อืม
แล้วก็สิ่งที่เตือนไว้ตั้งแต่ ก่อนอัดรายการเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วสองเทปที่แล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพลังงานตัวเนี้ยว่า คนที่มีชื่อเสียง ในด้านบวกก็ระวังจะมีชื่อเสียงในด้านลบ
ค่ะ
ส่วนคนที่มีชื่อเสียงในด้านลบเนี่ยอาจจะกลายเป็นผู้นำเทรน
อืม
อาจจะกลายเป็นผู้นำเทรนของของวงการมายาได้ก็อย่างที่เราเห็นมาหนึ่งอาทิตย์ตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยว่า พลังงานเนี่ยมันได้ชัดเจน
ค่ะ
ก็คืออย่างที่เกิดเหตุการณ์ดราม่ากันในโลกโซเชียลแบบรุนแรง คืออยากจะเตือนเตือนสมาชิกไว้ว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เรา ที่เราเสพสื่อหรือเสพอะไรเนี่ย เราก็ ใช้วิทยาญาณในการรับชมและรับฟัง แต่ถ้าตามมาตรสยามนะคือในระบบเหมาซานหรือเหมาหมดอ่ะเอาทุกอย่างที่เราเอาตัวรอดได้เนี่ย
อืม
เหมาในที่นี้คือเอาทุกอย่างที่เราทำตัวเรารอดได้เนี่ย เราควรให้ความสำคัญกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราทำมากกว่าอย่างอื่นเพราะนั้นแหละมันคือเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องที่จะพาเรารอดจริงๆส่วนไอ้เรื่องความเป็นมาเป็นไปของโลกออนไลน์หรือโลกโซเชียลหรือคนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้องลูกน้องอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย ขอให้มันมีผลลองไปจากหลังจากที่เราใช้สมองไปกับการเอาตัวรอดแล้ว อ่าเราก็พยายามใช้สมองเราไปในทางที่เอาตัวรอดดีกว่า
ค่ะ
อ่าส่วนใครจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ดูไว้เป็นแบบอย่าง อ่าทั้งดีแล้วก็ไม่ดีก็ดูไว้เป็นแบบอย่าง แล้วก็อย่างที่ปัจจุบันนี้นะคือคนยังไม่เคยโดนอ่ะ มันก็คือมันก็ยังไม่เคยจริงๆก็คือถ้าคนยังไม่เคยโดนกับเรื่อง อ่ากฎหมายในโลกโซเชียลหรือกฎหมายดิจิตอลเนี่ยหรือกฎหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือกฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ยอยากจะเตือนไว้เลยว่ากฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ย บ้านเราเนี่ยตั้งโทษกฎหมายคอมพิวเตอร์ไว้รุนแรงมาก แล้วมันเป็นคดีอาญาที่ยอมความไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็ค่อนข้างอันตราย เพียงแค่เราไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อะไรเงี้ยอ่าอาจจะนำมาซึ่งคดีความอย่างอันตรายได้
ถูก
อันนี้ก็คือขอเตือนกับสมาชิกรายการมันตระสยามเอาไว้ ที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่หรอกก็ขนาดตัวเราเองเนี่ยก็มีก็มีนะพวกเกรียนคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยที่เข้ามามีปัญหากับรายการมันตะก่อนหน้าเนี่ย สามสี่สามสี่รายที่ฟ้องร้องไป แล้วมันเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ก็ติดคุกไป
ใช่
ถ้าไม่มีเงินชดเชยก็ติดคุกกันไปอะไรเงี้ยอืม แต่ว่าเราก็พยายามแค่แบบสั่งสอนให้อยู่ในสถานะเบาอะไรเงี้ย ก็อาจจะโดนจำคุกคล้ายแล้วก็โดนจำคุกไปสามเดือนกว่าอะไรเงี้ยก็เอาไปเอาสถานเบาๆ
อืม ครับ
แล้วก็ให้จำจำคือคราวนี้ไอเราเนี่ยเป็นมนุษย์ทำมาหาเช้ากินค่ำมนุษย์เงินเดือนเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็ เอามันสมองไปหาทางรอดดีกว่าอ่ะกลับมาเข้าเรื่องดีกว่า
อืม
กลับมาเข้าเรื่องเดี๋ยวยาวเข้าเรื่องกันมานิดเดียวไงกูเลยคุยเรื่องอื่น
อืม
อ่าเพราะจริงๆเนี่ยวัตถุมงคลประจำวันเนี่ยมันเป็นฮาซิมัสอ่าทุกคนรู้อยู่แล้วอ่าให้เราดูเป็นฮาซิมัสเบอร์สองพิเศษ
อืม ครับ
ซึ่งฮาซิมัสเนี่ย เราเนี่ยเป็นคนแรกในประเทศไทยเลย
ใช่
ที่เอาออกมาพูดในโลกโซเชียล
ใช่
ใช่ค่ะ
เอาวิชานี้ออกมาพูดในโลกโซเชียลคนแรกในประเทศไทย อ่าไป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 ดูได้ตั้งแต่ว่าอินเทอร์เน็ตมีใหม่ๆในประเทศไทยเนี่ย
ใช่
อาจารย์แขกก็
ไม่แจก
พูดถึงฮาซีมัสแล้ว แล้วเราก็พูดเสมอว่าฮาซีมัสเนี่ย มันไม่ใช่ เครื่องรางที่ เหมาะกับคนศาสนาอิสลามคือมันไม่ใช่ศาสนาอิสลามไม่มีฮาซีมัส
อืม อืม
อืม
คือเขาถือว่าเป็นของต้องห้ามมันเป็นวิชายาวีโบราณยาวีก็คือชนเผ่าโบราณที่อยู่ทางใต้ ที่เขามีภาษาเป็นของเขาเองมีตัวหนังสือเป็นของเขาเอง
ค่ะ
แต่ตัวหนังสือเขาเนี่ยเขาจะถอดมาจากอาหรับเป็นหลักก็คือเขารับอิทธิพลมาจากเปอร์เซีย ในยุคของเกาะเบอร์เนียวสมัยก่อน แล้วก็ล่นมาเรื่อยๆจนมาอยู่ที่แหลมมาลายูประเทศไทย ถ้าเราไปค้นค้นคว้าประวัติศาสตร์เขามีการรบการทำสงคราม มีการพอมันเกิดเหตุการณ์พวกรบพวกทำสงครามการเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติทั้งหลายต่างๆเนี่ย มันก็เลยเกิดวิชานี้ขึ้นมา เกิดเกิดแนวแนวพื้นฐานของวิชาเหล่านี้ขึ้นมาซึ่งเกิดมาจากความเชื่อในบรรพบุรุษในความเชื่อของจิตวิญญาณก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในบรรพบุรุษต่างๆมันก็เลยทำให้เกิดวิชาของที่เราเรียกว่าฮาซิมัต
อืม
อืม
ขึ้นมา แต่คำว่าฮาซิมัตเนี่ยคือเครื่องรางที่ห้ามแกะดู เพราะว่าจุด
ห้ามแกะดู
ความสำคัญของมันจริงๆก็คือตอนที่ม้วน
เอาตอนที่ม้วน
อ่าตอนที่ม้วนเนี่ยก็คือมันจะว่าด้วยเรื่องเหมือนกับเราม้วนตะกรุด
เสก
ค่ะ
แต่มันจะยิ่งกว่า
คาถา อ๋อยิ่งกว่าอาจารย์
อืม
ยิ่งกว่ามันเป็นการกลืนกินพลังงานเข้าไป เมื่อไหร่ที่เราไปขี้มันออกมาเนี่ย มันหมายถึงว่าสิ่งที่เราม้วนเอาไว้เนี่ย มันหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตะกรุดฮาซิมัตเนี่ย
อืม
เราถึงไม่แนะนำให้ซื้อมือสอง
อืม
อ่าก็เราไม่สามารถรู้ว่าคนที่เอาไปเขาขี้ดูหรือเปล่า
อืม
อืม
อ่าเราเลยไม่แนะนำให้ซื้อมือสองแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคิดจะซื้อฮาซิมัตไปขายเนี่ยไม่ต้องซื้อ
อืม
เพราะว่าฮาซิมัตมือสองเนี่ยเราสั่งห้ามเราสั่งไม่ให้
ใช่
ไม่ควร
ซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่จะคิดไปซื้อไปขายวันหน้าเนี่ย ไม่มีผล
คือเก็งกำไรไม่มีผลนะใช่อาจารย์อืม
ไม่มีผลแล้วก็ ฮาซิมัตเนี่ยถ้าได้ฤกษ์เนี่ย เราจะเขียนอยู่เสมอถ้าเป็นดอกปกตินะหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเราจะ
อืม
ค่ะ
เขียนเป็นปกติ แต่ถ้าเป็นดอกพิเศษอย่างวันเนี้ยเราจะเขียนเฉพาะมีฤกษ์จริงๆเท่านั้น และฮาซิมัตวันนี้คือเบอร์สองพิเศษก็คือเป็นฮาซิมัตที่เกี่ยวกับเรื่องเรียกเงินทองโชคลาภ อ่าทำไมมันถึงเป็นเบอร์สองพิเศษเพราะด้วยวันเวลาของมันอ่ะวันเวลาของมันเป็นฤกษ์ที่รุนแรง
ค่ะ
ซึ่งถึงขั้นเขียนได้ความรุนแรงจะมากกว่าเดิมสิบเท่า
สิบเท่า
ตามหลักของวิชาเนี่ยมันจะมากกว่าเดิมสิบเท่า
รุนแรงกว่าเบอร์สองธรรมดาเนี่ยอาจารย์
เบอร์สองธรรมดามันมันจะรุนแรงกว่าเบอร์สองธรรมดาสิบเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตะกรุดเบอร์สองพิเศษเนี่ยมันเขียนสุ่มสี่สุ่มห้าและซี้ซั้วไม่ได้
อืม
มันจะต้องเขียนตามฤกษ์มันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นฮาซิมัตที่
อืม
อ่า มึงจะหวังซื้อวันหน้าไม่ได้
อืม
อืม
อ่าที่จะพูดเนี่ยคือมึงจะหวังซื้อวันหน้าไม่ได้ไม่เหมือนกับฮาซิมัสเบอร์ธรรมดา
เพราะเราไม่รู้ว่าจะ
ค่ะ
เบอร์ใช่ฮาซิมัสเบอร์ธรรมดาเนี่ย
มีเลิกหรือเปล่า
อ่ามันมีเลิกในการเขียนเยอะมีเหมือนจะทุกเดือนเลยอยู่ที่กูจะว่างหรือไม่ว่างเท่านั้น
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็คือไอ้พวกหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมี
ตัวธรรมดาไอ้สี่ไม่มีหนึ่ง
อาจารย์บอกมี
หนึ่งสองสาม
สองสามธรรมดาเพราะสี่มันจะ
อาจารย์บอกจะ
สี่ใช่
ไม่ธรรมดาละ
อาจารย์บอกจะมีมันจะมีเลิกเขียนแทบทุกเดือน
ใช่
หนึ่งสองสามเนี่ยมีเลิกเขียนทุกเดือนเลยแต่จะมีเวลาไปนั่งเขียนมันหรือเปล่าเท่านั้น
อ๋อมีเลิกเขียนทุกเดือน อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หนึ่งสองสามเนี่ย มันมีเลิกเขียนตลอด อ่ามันทำได้ตลอดอยู่แล้วแต่ไอ้พวกเบอร์พิเศษเช่นสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย
หกเจ็ดแปด
อืมอืมอืม
ไม่ได้เลย ก็คือมันต้องอยู่ในเลิกวันเท่านั้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเบอร์สองพิเศษไม่เคยเขียนเพราะเลิกไม่มี
อืมไม่เคยเขียนมาก่อน
เพิ่งจะเขียนครั้งนี้ครั้งแรกเบอร์สองพิเศษ อ่าเบอร์สองพิเศษเนี่ยเพิ่งจะเขียนครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็เขียนครั้งนี้ครั้งแรกเนี่ยได้มาทั้งหมดร้อยเก้าสิบดอก
ร้อยเก้าสิบดอก
อ่าวันนี้ได้ได้ร้อยเก้าสิบดอกที่ผ่านมานะได้ร้อยเก้าสิบดอกแล้ววันที่สี่เนี่ย
ค่ะ
มันจะเขียนได้อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่รู้กี่ดอก
อืม
วันที่วันที่สี่กรกฎา
สี่ที่จะถึงเนี่ย อ่าสี่กรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยมันจะเขียนได้อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ดอก
อืม
เพราะว่าวันที่สี่ที่จะถึงเนี่ยถ้าใครตามเฟซเนี่ยจะเห็นว่า เราโพสต์ว่าเราจะทำฮาซิมัสเบอร์สิบ
ใช่
ซึ่งฮาซิมัสเบอร์สิบสามปีทำได้ครั้งเดียว
ถูกต้องค่ะ
อืม
อ่าเราก็ไม่ทิ้งจังหวะโอกาสนี้ไปเราก็เลยจะทำฮาซิมัสเบอร์สิบ เพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นเขียนได้แต่ฮาซิมัสเบอร์สิบ
เบอร์สี่
สองพิเศษก็จะไม่ได้
ก็ไม่ได้เขียน
ก็ไม่ได้เขียน
เขียน เนี่ยสิ่งที่เราจะเจอก็คือสองพิเศษก็จะไม่ได้เขียน
อาจารย์อย่างอย่างฮาสมัตเบอร์สิบที่อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเนี่ยทุกๆสามปีจะเขียนในครั้งหนึ่งอาจารย์
สามปีเขียนได้ครั้งเดียว
อ๋อได้เลิกเดียวทุกๆสามปีเงี้ยอาจารย์
เขาอนุญาตให้ทำสามปีครั้งหนึ่ง
อ๋อถ้าอาจารย์
ให้สามปีครั้ง
คือถ้าอาจารย์จะทำฮาสมัตเบอร์สิบต้องทำทุกๆสามปีต้องผ่านไปสามปีถึงทำได้ครั้งอืม
สามปีก่อนถึงจะทำได้ครั้งหนึ่งอ่า สามปีถึงจะทำได้ครั้งแล้วเบอร์สิบเนี่ย
อืม
ต้องเขียนบนแผ่นทองคำเท่านั้นด้วยแผ่นอื่นทำไม่ได้
อื ม
อ่าแผ่นอื่นทำไม่ได้ เบอร์สิบเนี่ย
อาจารย์แล้วอย่างมีสมัยก็ถามอะครับว่าถ้าสมมติมีฮาซันเบอร์สิบเนี่ยเบอร์อื่นจำเป็นต้องใช้ไหมไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็น ก็คือหนึ่งสองสามเนี่ยไม่จำเป็นเลยแต่ถ้าเป็นตัวพิเศษก็คือถ้าเป็นตัวที่เรียกว่าพิเศษทั้งหมดอ่ะ
อ่า อ่าค่ะหนึ่งพิเศษสามพิเศษสองพิเศษ
พกได้
อ๋อ
อ่าพกได้อ่าพกได้
แต่ตัวธรรมดาไม่จำเป็น
ได้แต่ฮาซิมัสเบอร์สิบเนี่ยมันจะมีคาถาให้
อ๋อเบอร์เบอร์เบอร์สิบมีคาถา
มีคาถาด้วย
อ่ามันจะเรียกในสิ่งที่มึงอยากได้เป็นคาถาเรียกในสิ่งที่มึงอยากได้ได้อะไรมาและฮาซิมัสเบอร์สิบเนี่ยปกติมันดอกละหนึ่งแสนนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ถูกต้อง
อ่า ปกติมันดอกละหนึ่งแสนบาทอ่าฮาซิมัสเบอร์สิบเนี่ยแต่ ข้อดีก็คือมันมีอาจารย์คนหนึ่งอ่ะ
มันหลุดจากข้างบน
เป็นเขาเป็น life coach
ครับ
อ่าแล้วก็เป็น เอฟ ซี อาจารย์แขก เราเสือกเผลอไปลดให้เขาเหลือห้าหมื่น
อ๋ออาจารย์อาจารย์ก็เลยยืนพื้น
เออ คือตอนนั้นอ่ะเราก็คือเราเขาเป็น เอฟ ซี แล้วคือผู้อะไรเทพเอาหมดเลย
อืม
อืม
ไอ้แก๊งเนี่ยเอาหมดเลย
อืม
เราก็ คือนี่ไงถ้ากูอยากจะตามพวกมึงนะแสนหนึ่งมึงยังซื้อเลย
อืมใช่
ใช่
แต่ ด้วยความที่ แหมมันอยู่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่อยู่เพื่อเอาตังค์ไง เออเอางี้แล้วกันเอาครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อืม
เอามาห้าหมื่น
อืม
ก็ทีแรกกะจะให้ไปคนเดียวห้าหมื่น พอคราวนี้มานั่งคิดเอ้ยถ้ากูให้คนนี้คนเดียวห้าหมื่นได้เหลือกูเอาแสนหนึ่ง
อ่าใช่
ไอ้ห่ามันก็
กระไรอยู่
เออมันก็เลยแบบ
อาจารย์ก็เลยปรับเท่ากันให้หมด
ก็ก็เลยบอกเออเอารัดดิให้ห้าหมื่นแล้วกันนะ
อืมเอาให้หมด
อืม
ก็เลยห้าหมื่นแล้วก็ห้าหมื่นเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะ
อืม
คือเรากำลังจะไหว้ครูวันที่สี่ห้าหก
ใช่สิงหา
อ่าสี่ห้าหกเราก็เลยว่าจะเอาไอ้ตรงเนี้ยไปซื้อแหวน อ่าไปซื้อแหวนทองปอกมีดที่ใช้ในการไหว้ครู
อืม
บูชา
สายวิชาเนี่ย
สายยาวี
ค่ะ
อ่าสายยาวีเนี่ยเป็นทองสิบบาท
อืม อืม
ถูกต้อง
ที่เราไหว้ทุกปี
ค่ะต้องเปลี่ยน
อืม
แล้วพอเราไหว้ไปเสร็จเนี่ยปุ๊บทองเนี่ยเราก็จะมาหลอม
ทุกปี ค่ะ
อืม
แล้วก็รีดไปทำวัตถุมงคล
ถูกต้อง
อืม
หรือบางทีเราก็เอาไปหล่อพระ
ค่ะ
อ่า
ถ้างี้ถ้าเราได้แรงครูด้วยประจันในการปอกเพื่อที่การ
คือ
ถูกต้อง
ไหว้เนี่ย
มันก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งอ่าประมาณหนึ่งก็คือเฉพาะรอบนี้เท่านั้นนะ
อืม อืม อืมอืม
ใช่
อ่าเฉพาะรอบนี้เท่านั้นแต่ถึงแม้ว่ามึงไม่เช่ากูก็ทำกูอยู่แล้วแหละ
ใช่แล้ว
คือไงอาจารย์ก็ซื้ออยู่
อ่าใช่
ยังไงก็มีทุกปีอยู่
แล้วอ่า
ก็คือแต่แต่ก็ถือว่าไอคนที่ได้ไป
แล้ว
ร่วมบุญ
ก็เหมือนกับเป็นการบูชาครูในสายไป
ใช่
อ่าบูชาครูร่วมบุญไป
ค่ะ
อ่า เป็นเหมือนกับการบูชาครูในสายไป
อาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างเบอร์สองพิเศษเนี่ยทุกทีเบอร์สองธรรมดามันมีคาถาให้ใช้คาถาเดียวกันได้ไหมอาจารย์
ค่ะ
คาถาเดียวกัน
คาถาเดียวกัน
อืมใช้คาถาเดียวกัน
อ่าเป็นคาถาเดียวกันเป็นคาถาเดียวกัน
อืม อืม
อย่าง
ก็
ตะกรุดเบอร์สองสมาชิกถามว่า
เนี่ย น้องน้ำปูนถาม
อ่า
โดนหมากัดมาเรียเสื่อมไหม
ของเบอร์สองนะคะของเบอร์สอง
สองพิสองพิเศษ
สองพิเศษ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมมีแค่เบอร์สิบอย่างเดียวที่
เสื่อม
เบอร์สิบเบอร์สิบต่อให้โดนกัดก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
อ่าเบอร์สิบเท่านั้น
ห้ามคิดี
สองพิเศษนี่ก็คือเสื่อม
อ่า
ใช่
อืม
คือมันไม่ถึงกับเสื่อมนะแต่พลังมันจะค่อยๆถอย
ลด
อ๋อน้อย
ลง
ลง
ลงอืม
อ่ายกเว้นอย่างเดียวคือมึงฝัน
โดนกัดอ้าวฝัน
อ๋อฝันว่าหมา
ฝันรุนแรงกว่าโดนกัดจริง
อ่าใช่ใช่ที่
อ่าใช่
อ่า
อาจารย์บอก
ถ้ามึงฝันจะรุนแรงกว่าโดนกัดจริง
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าถ้าเกิดมึงไม่สบายใจ เอาไปโยนน้
อืม
แม่น้ำนะที่น้ำไหลผ่านอืม
ำแม่น้ำไหลไม่ใช่มึงโยนในในตุ่มนี่ไม่ใช่ ต้องไปโยน
<laughs>
โยนน้ำ
<laughs> ในตุ่ม
เหมือนมึงอย่าเพิ่งหลับเด้
อาจารย์นะอาจารย์แล้วมีสมาชิกที่บางคนเขาใช้เบอร์สามเนี่ยมันบวม มันเปลี่ยนสี
และด
อ๋อแสดงว่ามึงไปกระแทกกับมึงต้องไปปะทะกับพลังงานร้ายมา
มันดำ เนาะสัก
ซึ่งร้ายมากแล้วก็ไอ้พวกนี้นี่
คือ
ที่มันจะได้แบบนั้นส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันพาย
อื
อ่าคือมึงต้องมีปัญหากับน้ำมันพายถึงจะมีปัญหากับเบอร์สาม
ม อ๋อคือมันบวมเป่งเลยอาจารย์มัน
ำบวมแบบเห็นได้ชัดอะ
คือตะกรุดของอาจารย์มันบวมได้ด้วยอาจารย์เปลี่ยนสีบวมได้
ใช่
ตะกรุดบางๆบวม
ไอ้ฮาซิมัสเปลี่ยนสีได้
เปลี่ยนสีแล้วก็บวม
ฮาซิมัสเปลี่ยนสีได้
เอองงเลยอาจารย์เพิ่งเคยเห็นนะ
มัน มันเหมือนกับเป็นตัวทำเออเขาเรียกอะไรเป็นตัว ทำนายดวงมึงอะ
อื
ได้ได้ระดับหนึ่งเลยโดยเฉพาะเบอร์พิเศษทั้งหมดที่
ม อืม
ค่ะ
ดอกสองนิ้วอะ
งี้ควรจะซื้อดอกพิเศษเก็บไว้ไงอาจารย์ใช้พกดีจะดีกว่าใช่ไหมอาจารย์
อ่ะมันต้องพกเลย
เดี๋ยววิเศษมีพลังงานรุนแรงกว่า
มันมันแรงกว่าอยู่แล้วไม่งั้น
ใช่แล้ว
อืม
เป็นเรื่องพิเศษทำไม
อืมอืม
อืมมันรุนแรงกว่าอยู่แล้วแต่คราวนี้ว่าไอการที่มันสีขุ่นสีดำเนี่ยมันเป็นเหมือนการเสี่ยงทายได้
อืม
อ่ามันเป็นเหมือนการเสี่ยงทายได้
อ๋อเสี่ยงทายได้
อ่าก็คือถ้าเกิดว่า มันไม่สดใสมึงก็อย่าไปแล้วกัน
อืม
อืม
อ่าหรือว่ามึงยิ่งใช้ไปแล้วมันยิ่งหมอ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 งเนี่ย อ่ามึงก็ให้รู้เลยว่ามึงอาจจะไปอยู่กับอะไรที่มันรุนแรงมากเกินไป อ่ารุนแรงมากเกินไป
ค่ะ
เอามาที่ต้องระวังหมาเลยคือไอ้ระวังหมาไม่ต้องถึงขั้นว่าเฮ้ยมึงอย่าไปโดนไม่จำเป็น
<laughs> เออเอาตอนนี้เราก็อย่างนี้
ระวังมันกัดพอ
อ๋อเลียไม่เป็นไรดม
เลียยังไม่เท่าไหร่หรอกระวังมันกัดพอเลียที่อย่าเลียปาก
อืมอืม อืม อ๋อ
อย่าให้โดนน้ำลายมันโดนน้ำลายเรานั่นเอง
อ๋อคือได้โดนตัวยังไม่เท่าไหร่อ่
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
า
อย่าโดนอย่าให้น้ำลายมันโดนน้ำลายเรา
อย่าไปจูบมัน
แล้วอย่างเมื่อกี้สมาชิกก็ถามว่าเบอร์สองพิเศษรุนแรงกว่าเบอร์สองทำงานยังไงอาจารย์บอกว่ารุนแรงกว่าสิบ
สิบเท่าอ่ะ
สิบ
เท่า
สิบ
เท่า
อืม
เท่าคือมันจะเรียกได้รุนแรงกว่าสิบเท่าเลย
จะเด่นเรื่องการเงิน
เรียกเงินทองโชคลาภ
ใช่
ได้แรงกว่า
ได้แรงกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
สิบเท่าแล้วก็ ที่จริงอะอยากจะทำมันมานานแล้วแต่มันไม่มีเลิก
อืม
อ่าพอได้เลิกก็เลยทำมันขึ้นมา ก็เลยให้สมาชิกเช่าได้เนี่ยร้อยเก้าสิบดอก
ร้อยเก้าสิบดอก
อ่ามีร้อยเก้าสิบดอกสมาชิกก็เช่าได้
ครับ อืม
แต่ถ้าหมดจากล็อตนี้ไปแล้วเนี่ย
ไปลุ้น
อ่าต้องไปลุ้นวันที่สี่ว่าจะจะเขียนได้ไหมแต่ว่าวันนั้นเอาเวลาไปเขียนทองคำก่อน
วันที่สี่ วันเลิก
ใช่
อ่าเพราะต้องเขียนเบอร์สิบก่อน
อ่า แต่ต้องไปเขียน
ค่ะ
แต่ถ้าเลิกยังเหลือก็จะอาจารย์จะจานตอบเพิ่มให้แต่ถ้าไม่ได้ก็คืออดก็จะมีแค่นี้อืม
ทองคำเบอร์สิบก่อน ใช่ อดไป อ่าก็มีเท่านี้แล้วก็ต้องรอกันต่อไปจนกว่าจะมีเลิกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ่าแล้วก็ราคาเนี่ยดอกพิเศษปกติก็ดอกละสองพัน
สองพัน
สองพัน
อันนี้ก็คือเข้าสู่สภาวะปกติในฐานะโมโห
ปกติแล้ว
อ่า
อืมโมโห
โอ้โห
ตอนนั้นโมโห
สองพันไม่ลดไม่ต้องมาหมวยกูไม่ลดให้มึงไม่ต้องแล้วหมวย
นี่นี่ อาจารย์ก่อนก่อนเข้ารายการเนี่ยอาจารย์น่าจะทำอาจารย์น่าจะช่วยช่วยสมาชิกแบบพันห้าก่อนสักเดือนหนึ่งนะ
ไม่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 กูไม่ช่วยไงนี่ไง
ว่าแล้วตอนเช้า
ซื้อก็ซื้อไปซื้อ ซื้อก็ซื้อไปซื้อเรื่องมึง
ว่าแล้วตอนเช้าน้องหมวยโทรมาพี่เป่าที่จริงพิเศษเราออกพันห้าไปหรอหมวยมันขึ้นสองพันตั้งนานแล้วป่ะ
เขาเขาบอกว่าช่วยสมาชิกก่อนดีกว่าไหมขอพันห้าสักเดือนหนึ่ง
ไม่กูไม่กูไม่ช่วย เออเบอร์สองกูไม่ช่วย
หมวย
ในฐานะโมโหนี่ไงมึงมึงมึงจะเช่าก็เช่ามึงไม่เช่าเรื่องมึง
คือหมวยมาอ้อนตั้งแต่พูดตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่า คือเอาง่ายๆคือถ้าขายมึงพันหนึ่งพันห้ากระจาย
อาจารย์ไม่พอเออ
ไม่ขายแล้วแต่มึง
ใช่
อืม
กูบอกงี้เลย
เพราะมีแค่ร้อยเก้าสิบดอก
แล้วแต่มึง
อาจารย์แล้วอย่างเบอร์สิบเนี่ยมีแค่สิบดอกใช่ไหมอาจารย์
ดอกสองพัน มีแค่สิบดอก
สิบเบอร์เบอร์สิบเนี่ยได้แค่สิบดอกใช่ไหม
ค่ะ
มีแค่สิบดอก
อืม อาจารย์เขาระบุไปว่าเบอร์สิบจานได้แต่ละครั้งได้แค่สิบดอก
คือ ด้วยเวลามันอะ
อ๋อด้วยเวลา
อืม
ด้วยเวลามันไม่เคยข้ามสิบดอกเลย
อืมโหโหอาจารย์ยากมากนะอาจารย์
อืม
ไอเนี่ยแป๊บเดียว
อืมไม่เบอร์สิบอาจารย์
เนี่ยขนาดเบอร์สองว่ายากนะ
อ่า
ร้อยเก้าสิบดอกไม่ถึงชั่วโมงนะ
อ๋อเพราะมันเริ่มมีแค่นั้นอาจารย์ต้องไปอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อืม
คือมันมันเขียนได้เร็ว
เขียนเร็ว
อ่าอ่า
เร็วมาก
กว่า
อ่า
เพราะมันร้อยเก้าสิบดอกก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียว
ก็เร็วนะเร็วเลยแหละ
อ่าแต่เบอร์สิบอะดอกละอย่างน้อยๆหนึ่งชั่วโมงนะ
โอ้ยสิบดอกสิบชั่วโมงเลยอาจารย์
ก็วันหนึ่งแล้วไงก็ถึงบอกกันมึงจะได้สักกี่ดอก ดอกหนึ่งก็คือมีเกือบชั่วโมงเลยนะ
นี้สมาชิกผมบอกกันเลย
อืม
อืม
เบอร์สองพิเศษอะรีบเช่าเหอะร้อยเก้าสิบดอกอะ
ใช่
<laughs>
เพราะว่าไอ้เบอร์สิบอย่างเดียวอะอาจารย์อาจารย์ก็สิบชั่วโมงแล้วอะ
ก็ถึงบอกไง มึงยากมากนะก็คือเช้ามาก็ต้องเอากันเลยอ่ะ
อืม อืมอืม
ใช่
อืมก็คือพอพระจันทร์โดนพระอาทิตย์บังก็ต้องเขียนเลย
เขียนเลยอ๋อ
อ่าเบอร์สิบอ่ะ นั่นแหละ
เท่ากับว่าถ้าสูตรอาจารย์เอาเบอร์สิบตอนนี้ก็ขาดเบอร์เก้าเบอร์เดียว
ถูก
เราน่าจะปาครบสิบแล้ว
เบอร์เก้าทำยาก
ยากเหรออาจารย์
เบอร์เก้าทำยากเพราะว่ามันต้องผสมเงิน
อ๋อ
ก็คือมันจะต้องเป็นฮาซิมัตเงิน
อ๋อ
มันจะต้องเป็นเนื้อเงินที่ผสมผสมประหลอด
อ๋อ อ๋อ
อ่า
อ๋อเบอร์สิบเขาระบุไว้แล้วต้องเป็นทองคำ
ทองคำ
อืม
เบอร์เก้าต้องเบอร์
ต้องเป็นเงินผสมประหลอด
อ๋ออ๋อแต่ละคาสิมาแต่ละอันมันระบุบอกว่า
ใช่แต่ไอ้ไอ้ที่หนึ่งถึงแปดเนี่ย
อืม
มันจะต้องเป็นชินผสมประหลอด
ชิน
ชิ้นผสมไม่ออกแต่ว่าวัตถุแต่ละเบอร์ก็ไม่เหมือนกันอีกใช่ไหม
อืม
อ่าไม่เหมือนกันอืมไม่เหมือนกันไอ้เก้านี่ยากมากเลยนะ
อาจารย์อ๋อ เก้านี่ยากมากเลยอาจารย์
ไม่ ทำแผ่นมันไม่ได้ด้วยนะพูดทุกวันเพราะว่าเวลาเอาไปหลอมรวมกันแล้วมันแตกเวลารีด
อ๋
อ๋อ
มันแตก
อ
ก็เลยยังไม่มีใครไม่เคยได้ทำ
เท่ากับเบอร์เบอร์เก้าเนี่ยยังไม่มีใครเคยมี
ไม่มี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 เคยทำแค่สองดอก
เบอร์เบอร์เก้าเนี่ยอาจารย์
เคยทำแค่สองดอกแต่หนามาก
อ๋อ
ค่ะ
หนา
พอรีดบาร์แล้วมันแตก
อ๋อ
อ่าหนามาก
ครับ
เคยทำเคยทำแต่ว่าไม่ตอกเลขเลยนะไอ้สองดอกนั่นน่ะ
อืม
อืม
เพราะสมัยนั้นทำไม่ได้คิดจะ
อ้าวถ้างั้นคนที่ได้ไปก็ไม่รู้ว่ามัน
ไม่รู้
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์เก้าหรือเปล่า
แล้วกูกูรู้อยู่ใครไอ้สองดอกเนี่ย
อ๋ออาจารย์อาจารย์รู้ใช่ไหมเพราะอาจารย์ให้เอาไปอ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะกูให้กูไปแต่สมัยนั้นน่ะเราไม่ได้ตอกเลขตอกโค้ดตอกอะไรคือตั้งใจทำให้มันเฉย
อ๋อจะ คือตอนนั้นอาจารย์แค่ทำให้ลูกศิษย์ใช้แต่ไม่ได้เขียนระบุว่าใช้ใช้ต่อไปเออไว้ขะไว้ไว้ไว้คนอื่นดูยังไง
ใช่ก็คือไอ้เบอร์ฮาซิมัตเบอร์เก้าเนี่ยมันจะเกี่ยวกับคล้ายๆเบียกับหนุนดวงแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
อ่าถ้าเกิดตามพื้นดวงมึงชาตินี้มึงมีแค่สิบล้าน
อืม
มึงอยากจะมีพันล้านทำไม่ได้ฮาซิมัตเบอร์เก้ามึงพกไว้จะทำได้
เฮ้ย
อ่าแต่ว่ามันเหมือนกับมึงเร่งบุญมึงทั้งหมดทุกอดีตชาติมาใช้เลยนะ
อ๋อ
อืม
คือเบิกเบิกบุญ
อ่าเพราะฉะนั้นให้มึงรู้เลยว่าถ้ามึงกลับมามีอีกรอบหรือมึงฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย
ลงไม่ได้
มึงต้องทำบุญอย่างยิ่งใหญ่อลังการตลอดไปเลย
เพราะว่าเบิกบุญมาหมดเลย
ใช่เหมือนกับมึงต้องค่อยๆทำไล่ไปเรื่อยๆ
อื
อืมถ้าไม่งั้นก็มึงจะอันนี้มาก
ม ครับครับ
อ่าก็ อย่าไปทำเลย
อืม
เออเอาแค่นี้พอแล้ว
เอาเอาแค่นี้ก่อน
หมวยอย่าเพิ่งขี้เกียจถ่ายหมวยตอนนี้นะเออ
<laughs> มวยก็ถ่ายจริงไงเนี่ย
เออ
เอาได้จริงอะ
อะไรเออเห็นไหม มันนั่งฟังเฉยๆยังบิดขี้เกียจเลย ทำไมต่อราคาวัตถุมงคลไม่ได้นี่ เซ็งไง
พี่กศิลาถามว่าต้องเลี่ยมไหมคะส่วนมากก็ต้องเลี่ยมนะถ้าไม่เลี่ยมจะพกยาก
เลี่ยมเลี่ยมไว้ดีกว่าเลี่ยมไว้เลี่ยมไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ร้อยเก้าสิบคนเท่านั้น
อ่าเนี่ยอาจารย์ฮาซิมัสสะท้อนพอได้มาวันแรกก็สีดำบวมเลยเพราะทำงานอยู่โรงพยาบาลครับต้องทำยังไง
โอ้อันตราย ถ้ามึงอยู่โรงพยาบาลแล้วฮาซิมัสสีดำบวมนี่อัน
ดำเลย ได้มาปุ๊บดำเลย
อันตรายนะ
อันตรายเลยอาจารย์
อันตรายเช่าเช่ามือหนึ่งหรือเช่ามือสอง
ไม่ไม่ทราบครับไม่
นั่นน่ะสิ
เออ
ทราบ
ถ้ากูมึงมีสิทธิ์จะเช่ามือสองไปไหม ต้องถามต้อง
อาจารย์ถ้าสูตรเช่ามือสองก็คือมันซึมซับพลังอ่ะ
มันซึมซับพลังเดิมมา
มาซึมละอ่า
อาจารย์ถ้าถ้ามือหนึ่งอาจารย์
ถ้ามือหนึ่งมือมือหนึ่งไม่น่าจะเร็วขนาดนั้น
ไม่น่าจะเร็วขนาดนี้เจ้าอาจารย์อืม
ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นมันต้องเคยมีคนพกมาก่อน
อืม
มันเหมือนกับมันซึมซับพลังงานใหม่มาแล้วพอมันมาช่วยเราแล้วมันไม่ไม่ balance กัน
ค่ะ
อืม สว่างสมาธิโต๊ะทำงานไม่ได้แขวนคอหรือพกได้ไหมครับ
มีผลเหมือนกัน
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 พี่ซันนี่ตัวน้อย
ฮาซิมัสนี่ อย่างที่กูใช้อยู่นี่นะกูก็ไม่ได้พก กูบอกให้เคสอะไรก็ได้กูไม่ได้พกแต่กูฮาซิมัสไปไว้ในหลังรูปรูปกูข้างหลัง
เจอกระเป๋าตังค์
สมมติอันนี้เป็นรูปกูใช่ไหมกูฮาซิมัสไปแปะไว้ข้างหลังแล้วตั้ง
เอาเงินคืนหมดเลย
อยู่ที่ไหนก็ช่วยหมดเพราะมันเหมือนครอบเป็นพลังงานให้จักรวาล
วันนี้บอก
อะไรนะ
คนนี้ค่ะที่ชื่อน้องจอมขมังเวทอะค่ะเขาทำ
จอมขมังเวท
อ๋อ
กระเป๋าหายใน รถรถแท็กซี่
อ่า
แล้วก็พยายามติดต่อให้ช่วยมาตลอดแล้วก็ล่าสุดติดต่อน้องหมวยมาจุดตะเกียงแล้วก็
เขาบอกจุดวันแรกปุ๊บก็เจอเลย
อ่าเพิ่งได้ข่าวจากพี่ก๊อฟมาเมื่อกี้
มันฟุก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 
เจอเลยแล้วก็
มันฟุกอย่าอย่าอย่าไปชี้นำมันเยอะมันฟุก
เงินก็ได้ครบเลยนะจ๊ะ
เอ้ยมันฟุกมันฟุก
เงินก็ได้คืนหมด
แต่แต่ไม่ใช่ว่าได้คือวันนั้นนะอาจารย์หายไป
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันน่ะ
เออมันฟุกพอดีมันโดนพอดีมันฟุก
แต่เขาบอกว่าจุดตะเกียงวันแรกเนี่ยเขาได้คืนเลยนะครับ
อืม
อืมมันฟุกมันฟุก
โอเคเดี๋ยวยังไงให้อาจารย์จบรายการก่อนเดี๋ยวค่อยถามตอบกันต่อค่ะ
โอเค อ่า
อ่าได้ก็วันนี้นะเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลก็เอาให้ได้เลยกัน
ใช่ <laughs> เอาไว้ได้
ร้อยแปดสิบต่อเนี่ยมึงเอาให้ได้เลยกัน
ใช่
อ่าแล้วก็ มันเป็นวัตถุมงคลที่ ยังไง มีดีกว่าไม่มี
ถูกต้อง
อ่าถ้ามึงไม่เดือดร้อนมีดีกว่าไม่มีแต่ถ้ามึงเดือดร้อนไม่ต้องเช่า
อืม
อ่าถ้ามึงคิดจะซื้อไปขายไม่ต้องเช่า
ไม่ต้องเช่า
แต่ถ้ามึงคิดไปเพื่อเอาไปเป็นพลังที่หนุนมึงซื้อไป
ครับ
อ่าเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ไอฮาซิบัตเบอร์เนี่ย อ่าคนที่ ซื้อไป และคิดจะเอาไปขายเนี่ย
ไม่ต้อง
อย่าเอาไป
อืม
เหมือนกันถ้าคนที่จะซื้อและไม่ได้ซื้อจากในรายการมันต่างเนี่ยอันตรายอย่าซื้อ
พวกคาสิมัส อันตราย
ถูกต้อง
ครับ
ซื้อเฉพาะซื้อจากในรายการกับเพจเท่านั้น
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่เทปหน้า
ครับผมส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ